ดอกอัญชัน 10 ประโยชน์ดีๆ และผลข้างเคียงที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน ดอกอัญชัน หรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่า คลิทอเรีย เทอร์นาที เป็นดอกไม้สีฟ้าสดใส มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายวัฒนธรรมใช้ดอกอัญชันทั้งเพื่อความสวยงาม และสรรพคุณทางยาตามตำรับยาแผนโบราณ ผู้ผลิตหลายรายนิยมใช้น้ำสกัดจากดอกอัญชันในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตั้งแต่เครื่องสำอางและสิ่งทอ ไปจนถึงอาหารและเครื่องดื่ม เนื่องจากสีสันที่โดดเด่น นอกจากนี้คุณยังสามารถนำดอกอัญชันแห้งมาชงเป็นชาสมุนไพรได้ โดยการแช่ในน้ำร้อน อย่างไรก็ตาม คุณอาจต้องเติมส่วนผสมอื่นๆ เพื่อให้เครื่องดื่มอร่อยขึ้น เนื่องจากดอกอัญชันมีรสชาติอ่อนๆ คล้ายชาเขียว บาร์เทนเดอร์หลายคนยังใช้ดอกอัญชันในการทำเครื่องดื่มค็อกเทลสุดหรู เพราะสีของดอกอัญชันจะเปลี่ยนไปเมื่อค่าความเป็นกรดเปลี่ยนแปลง สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาทำความรู้จักประโยชน์ของดอกอัญชัน และผลข้างเคียงที่อาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ดีๆ 10 อย่างของดอกอัญชันได้แก่ 1. บำรุงผิว คุณอาจพบดอกอัญชันในส่วนผสมของเซรั่ม โลชั่น ครีมบำรุงผิว เหตุผลก็เพราะมันได้ผลจริง ดอกอัญชันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย รวมถึงแอนโทไซยานิน ซึ่งผิวของคุณจะหลงรัก การศึกษาพบว่าสารสกัดจากดอกอัญชันสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ถึง 70% เพียง 1 ชั่วโมงหลังทา และเรารู้กันดีอยู่แล้วว่า ความชุ่มชื้นนั้นสำคัญต่อความยืดหยุ่นของผิว และการลดเลือนริ้วรอย นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ และปรับสมดุลการผลิตน้ำมัน ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์ความงาม และพบดอกอัญชันอยู่ในรายชื่อส่วนผสม คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่สีฟ้าสวยๆเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวช่วยบำรุงความงามจากธรรมชาติอีกด้วย 2. บำรุงสายตา ป้องกันอาการตาฝ้าฟาง ตาแฉะ และป้องกันโรคต้อกระจก 3. ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เหมาะกับผู้ป่วยเป็นเบาหวาน 4. เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย 5. ขับปัสสาวะและเป็นยาระบายอ่อนๆ 6. มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ 7. ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด 8. บำรุงผมให้เงางาม โดกดำ มักเป็นส่วนประกอบของยาสระผม หรือครีมบำรุงผม 9. ช่วยสลายลิ่มเลือด และ 10 ค่ะ ช่วยให้ระบบโลหิตไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น และสำหรับข้อควรระวังในการบริโภคดอกอัญชันก็คือ ผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณการบริโภค เนื่องจากดอกอัญชันมีฤทธิ์ช่วยละลายลิ่มเลือด อาจทำให้ยาออกฤทธิ์แรงขึ้น และเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออก 2. อย่าดื่มน้ำอัญชันเข้มข้นเกินไป ควรชงในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ควรดื่มแทนน้ำเปล่า และ 3 ค่ะ ผู้ที่มีอาการแพ้ ผู้ที่มีประวัติแพ้ละอองเกสรดอกไม้ ควรระวังการสัมผัสหรือบริโภคดอกอัญชัน เนื่องจากอาจเกิดอาการแพ้ได้ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ